โลนึงถุงละโลเอาถุงละโล
ค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM Channel นะคะ
บอก
วันนี้เราอยู่กับหอยนานะคะ นี่ค่ะ หอยนาเยอะมากๆเลยนะคะ น้องรับมาจากบ้านอะไรนะ
เอาถุงละโลใช่ไหม
โอ้ยโมปินะ
เอามาจากบ้านบุพรมจ้ะ
อันนี้ค่ะ เอามาจากบ้านบูโทมนะคะ น้องเอามาขายกิโลละหกสิบบาทนะคะ ขายสดๆแต่ถ้าพร้อมน้ำจิ้มนะคะ กิโลละร้อยค่ะ ถ้าพร้อมน้ำจิ้ม สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ผ่านชื่ออะไรนะ
เบอร์โทรศูนย์แปดหกสี่เจ็ดสองหกแปดหกหกจ้ะ
อ่า มี Facebook ไหม
เฟซบุ๊กชื่อบาลาบีบี้จ้ะ
อ่าบาลาบีบี้นะคะ สั่งมาเลยนะคะ นี่ค่ะ หอยเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับหอยนะคะ หอยสดๆเลยค่ะ อวบๆเลยนะคะนี่พยองสดเสยยึงหน่อยใหญ่เนาะ
ผัดนะ
นี่ทอดนะเมนใส่จรอนทองนะ
ถูกช้อนพื้นที่ แล้วเขาวิ่งหายไปไหนนู่น โอ้ย
นี่มากโลโหซับเด้อบอง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ช้อนให้ มันจะได้ไหมนี่
อืม ช้าอดหมดนะคะช้าอดหมด
แฟนน่ะทองนี้ทองบุตรทมนะเต้